สวัสดีจ้าพี่น้องที่น่ารักทุกๆบ้านเลยนะคะ หลังจากที่โมบ่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานานพอสมควรนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมา สิว่ามาหยังดีนอ มาพูดคุย แล้วก็เว้าถึงประเด็นเรื่องราวต่างๆว่าเป็นหยังโมถึงได้หยุดพักการลงคลิปนะจ๊ะพี่น้อง คือมันมีเหตุอยู่ว่า ช่วงหลังๆมา มันได้มีคอมเมนต์อยู่ช่องช่องหนึ่ง ซึ่งได้เอาช่องสำรองน่ะมาคอมเมนต์โม โมพยายามจะปล่อยผ่านนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ว่าโมเฮ็ดคลิปเบิ่งบ่เข้าใจ ให้โมเก็บคลิปไว้เบิ่งคนเดียวอย่าเอามาให้คนอื่นเบิ่ง แล้วก็มาคอมเมนต์อีกว่าเฮ็ดคลิปหลากหลาย คนเบิ่งคนชมงงไปหมดแล้ว นี่คือช่องที่เพิ่นมาคอมเมนต์หนู อันนี้คือเว้าให้ฟัง เว้าให้พี่น้องได้ฟังนะคะ แล้วโมก็เลยหยุดพักการลงคลิป เว้าง่ายๆ โมเบื่อกับโมรำคาญนำแหละจ้ะ เพราะว่าโมก็บอกอยู่แล้ว เจตนาของโมทำ YouTube คือไอ้ที่หวังเฮาหวังลึกๆน่ะ หวังอยู่การสร้างรายได้ แต่ว่ามันยากสำหรับเฮาช่องชาวบ้าน ก็เลยเปลี่ยนความรู้สึกว่า เออ ทำแบบสนุกเพลินๆ มีโอกาสได้ลงก็ลง ลงไป แล้วมีอยู่มื้อคืนนี้ คุณยายหนูขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ คุณยายอยู่เยอรมัน เลาก็สิคิดฮอดนั่นล่ะ เลาเลยมาคอมเมนต์อีกรอบหนึ่ง บอกว่าหนูโมยายคิดฮอด เป็นหยังคือบ่ลงคลิป โมก็เลยได้คุยกับคุณยาย ก็คุยพอสมควรอยู่ในคลิปล่าสุดแกงหน่อไม้นะคะ แล้วคนที่มาคอมเมนต์โมคนนั้นก็เข้ามาเบิ่ง พอเข้ามาเบิ่งในการสนทนาของโมกับคุณยาย เขาก็เอาช่องดันช่องสำรองเนี่ยมาคอมเมนต์โมอีก คอมเมนต์ที่นี่เขาคอมเมนต์บอกว่า เพลงเขาเฮ็ดมายากยาก เอามาใส่คลิปเสียหมด เพลงในที่นี้หมายถึงเพลงพิณนะคะพี่น้อง ซึ่งโมจะบอกเลยนะคะ โมบ่ได้เฮ็ดคลิปชุ่ยๆ เพลงพิณนี่ไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ในการที่ว่าโมเอาเพลงพิณมาใส่คลิป ทั้งสองท่านเลยเจ้าของผลงานเพลง แล้วเพิ่นก็เฮ็ดคลิปบอกเลย ผู้ใดอยากเอาใส่ก็คือเอาใส่ ดีซะอีกด้วยซ้ำ เป็นการช่วยโปรโมต แล้วก็รักษาดนตรีของคนอีสานบ้านเฮาไว้ ให้ ให้ผู้เพิ่นได้อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่บ่เคยได้ฟังน่ะ ได้ฟังม่วนม่วน แต่คนนี้แปลก แปลกมาก เข้ามาคอมเมนต์ พอคอมเมนต์เสร็จก็ลบคอมเมนต์ออก โมก็เลย ตอนแรกโมก็ว่าจะบ่อิหยังดอกจ้ะ แต่ก็เอามาแชร์ให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบว่า อ่า สาเหตุเป็นหยังโมถึงบ่ลงคลิปช่วงหลังๆ แต่ว่าโมก็คงจะบ่ถิ้มหรอกค่ะ เพราะว่าการทำ YouTube มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้แสดงถึงความสามารถของเราแล้วก็พัฒนาด้านโซเชียลของเราไปเนาะจ้ะพี่น้อง โมขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องที่เข้ามารับฟังจนจบค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ